มายนะคะหลากหลายนะคะท่านมีความสามารถหลากหลายหลายด้านเลยท่านเคยเป็นนะตัวแทนขายประกันเคยเป็นตัวแทนขายอสังหาริมทรัพย์นะคะท่านนะคะขายแบบเคาะประตูเลยนะขายตรงแบบเคาะประตูนะคะท่านยังเป็นเจ้าของธุรกิจขายนะคะและที่สำคัญนะท่านเข้าสู่ธุรกิจขายตรงตั้งแต่ปี 2530 นะคะท่าน เป็นผู้จำหน่ายนะเป็นฝ่ายอบรมฝ่ายบริหารเคยเป็นเจ้าของบริษัทนะคะและนะคะนอกจากนั้นยังไม่พอท่านยังเคยเป็นนักจัดรายการนะวิทยุและทีวีด้วยนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆฟังประวัติของท่านแล้วเพราะงั้นนะพวกเราไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะวันนี้ท่านจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับแผนรายได้นะของเราที่ทำง่ายจ่ายจริงนะคะปัจจุบันนะคะท่านดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาบริษัท Perfect Life ขอเชิญทุกท่านตบมือต้อนรับนะคาวรูบี้สตาร์อาจารย์เวชพลวัฒนากิตตินาถค่ะ
เส้นชัยต้องเป็นของเราฉันเชื่อว่าฉันทำได้ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ฉันจะต้องไปให้ถึงฝันต่อให้ต้องปีนเขาสูงฉันจะไปยืนอยู่บนนั้นมีธงปักไว้ที่เส้นชัยจะต้องเป็นฉันที่ขึ้นไปชีวิตต้อง perfect life ชีวิตต้อง perfect life แม้มันจะสูงชันแต่ยากเย็นสักแค่ไหน
ถนอมเสียงไว้งานที่มุกดาหารด้วย พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธเอา ตัวนี้แล้วความฝันนี่แหละคือเครื่องมือที่ทำให้เราเดินทาง ที่เราเดินทางกันไม่หยุดอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าความฝัน ฝันเนี่ยมันจะทรงพลังมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณฝันถึงมันว่ามีคุณค่ากับชีวิตมากพอหรือเปล่า เช่น ถ้าคุณยังไม่มีบ้านเพื่อครอบครัว ความฝันนี้จะทรงพลังสำหรับคุณ หรือถ้าคุณไม่มีรถยนต์สำหรับตัวเองหรือสำหรับใครบางคน ความฝันนี้จะทรงพลังสำหรับคุณฉะนั้นเนี่ย เวลาฝัน ฝันให้มันทรงพลัง แล้วมันจะขับเคลื่อนคุณเพราะความฝันเปรียบเสมือนกับน้ำมัน รถไม่มีน้ำมันวิ่งได้ไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ฉะนั้นรถต้องมีน้ำมัน ถ้าเราจะให้ความฝันเป็นเหมือนกับน้ำมันขับเคลื่อนเครื่องยนต์คุณต้องฝันให้ใหญ่และฝันให้มีคุณค่ามากพอที่จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าให้ได้ นะพี่พรนะ
จ้า
พี่พรนี่น่ารัก แกน่ารักอยู่แล้วนะ หลังจากที่คำคมๆผ่านไปหลายประโยคนะครับเรามาถึงตรงนี้กันเลย เวลาคุณไปสปอนเซอร์ใครเนี่ยปิดตรงนี้ครับ ปิดสมัครให้ปิดตรงนี้ปิด 1,000 PV อย่าไปปิด2กล่องทำงานเหนื่อยเท่ากัน จริงไหมฮะ
จริงค่ะ
ไปหาลูกค้านี่เหนื่อยเท่ากันเวลาคุณขึ้นรถเมล์หรือคุณ ขึ้นรถไฟฟ้าเขาไม่ลดให้คุณหรอก ยกเว้นคุณมีบัตรพิเศษ แล้วใครมีบัตรรถพิเศษบ้างครับในนี้มีไหม
มีค่ะ
อ๋อหลายท่านมาก โอ้โชคดีโชคดีโชคดี ดีใจด้วยดีใจด้วยไม่ใช่บัตรคนจนเป็นบัตรที่รัฐบาลดูแล
บัตรคนรวย คนรวย
ไม่ใช่บัตรคนจนนะฮะ ใครไปเข้าใจว่าเงินที่รัฐบาลให้เนี่ย600 700 800เป็นเงินคนจนไม่ใช่นะครับเป็นเงินภาษีพวกเราหยาดเหงื่อแรงงาน
ใช่
ใครไม่เอาเนี่ย คุณเท่ากับคุณสาปตัวเองนะรู้เปล่าเอาได้หรือยัง
โอ้ได้มาหลายปี
เอาไหม
เอา
ต้องเอานะเขาให้เราไม่เอาผมก็จะเอานะผมก็เอานะครับต่อให้ผมมีเงินเท่าผมก็จะเอาเงินภาษีนั่นมันเงินภาษีอะครับใช่ไหมพอได้ยัง
ผมรับบำนาญอยู่
โอเค โอเคอ่ะ ทีนี้อย่างนี้ครับ เนี่ยฮะ เวลาคุณปิดสมัครเนี่ยคุณปิดที่ 1,000 PV ก่อนแล้วก็คุณใช้สินค้าตัวไหนครับตอนนี้ เทโรมิส
เทโรมิสค่ะ
เทโรมิส การจะเดินทางคุณต้องเลือกพาหนะให้ดี ถามว่าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเราจะขายกาแฟเนี่ยดีไหมดีครับกาแฟยังดีอยู่ทุกอย่างในกาแฟไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย3 ปีแล้ว สินค้าที่อยู่ในตลาดมา13 ปีแล้วคู่แข่งเยอะไหมครับ
เยอะ
ถึงมันจะราคาถูกก็จริงนะครับแต่เยอะมากเลยเพราะมีทุกบริษัท แม้กระทั่งบริษัทที่ไม่ทำขายตรงก็มีกาแฟ เนสกาแฟขายมาแล้วประมาณเกือบ100 ปียังอยู่ไหมฮะ มันก็ยังอยู่ครับเห็นไหมแสดงว่ากาแฟเนี่ยเป็นสินค้าประเภทไหนครับเป็นสินค้าที่เราสามารถจะทำให้ฐานธุรกิจของเราแน่นได้แต่ถ้าจะรวยต้องเลือกสินค้า วันนี้เทโรมิส คือสินค้าประเภทกระแส ที่กำลังอยู่ในเทรนด์ เทรนด์คือกำลังมาแรง ถ้าคุณจับถูก ถ้าคุณจับแม่นแล้วคุณจับได้ดี เงินล้านจะเป็นของคุณภายในปีนี้นะครับ ภายในปีนี้บางคนอาจจะภายใน3 เดือนนี้สำหรับคนที่มีฐานใหญ่ เขาจะใช้เวลาแค่3 เดือน นะเขาจะได้เงินล้านแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังงง ไหนก็บอกให้ขายกาแฟเดี๋ยวบอกให้ขายเทโรมิสเดี๋ยวบอกให้ขายกาแฟเดี๋ยวบอกให้ขายเทโรมิสอ่ะมึงจะให้กูกันแน่ ถ้ามัวแต่เถียงอย่างนี้ก็เอาเงินหมื่นไปก่อนเงินพันเงินร้อยไปก่อนก็แล้วกันอย่าเถียงเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราต้องจับกระแสให้ถูกเอามาดูกันตรงนี้ครับฉะนั้นวันนี้เนี่ย ก็ให้จับเทโรมิสเป็นหลัก ที่ 1,000 PV นะครับพี่พรนะ
จ้ะ
ไปต่อครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ ในธุรกิจ Perfect Life ไม่มีตำแหน่งก็คือไม่มีสิทธิ์รับรายได้ฉะนั้นอันนี้ จึงเป็นกฎนิรันดร์ของแผนนี้ เวลาเราคุยเราต้องพูดอยู่แล้วไม่มีตำแหน่งไม่มีสิทธิ์รับรายได้อันนี้เป็นเรื่องของเราเราต้องจำด้วย นะครับเราต้องจำด้วยทีนี้ถ้าจะเปลี่ยนตำแหน่งพวกนี้ใช้สินค้าตัวไหนครับ โอ้น่ารักมากตบมือให้ตัวเองด้วย นะ เทโลมี เทโลมีเท่านั้นคือทำไมต้องเทโลมีนะทำไมต้องเทโลมี อยากจะบอกทุกคนว่า ทุกลมหายใจเข้าออกคุณต้องเทโลมิสเท่านั้นตอนนี้ถ้าคุณอยากจะทำเงินล้าน คุณอย่าไปห่วงหน้าพะวงหลัง ก็คุณพูดอยู่แล้วเทโลมิสมันดีทุกเรื่องจริงไม่จริง กินแล้วก็สวยกินแล้วก็ขมกินแล้วก็ ผ่องกินแล้วก็ออร่าเป็นหนุ่มสาว2,000 ปีจริงไหม แล้วทำไมจะไม่เทโลมิสเล่านะฮะจะต้องเทโลมิสอย่างเดียวเลยนะครับปิดเทโลมิสเลยเสร็จแล้วนะครับ รายได้มีอยู่5ทางอันนี้เรารู้กันแล้วเป็น เรารู้กันอยู่แล้ว เราไปตรงนี้ครับ ทีนี้เราไปตรงนี้เลยนะฮะ ผมเอาโทรศัพท์มาให้คุณดูทีนี้เรามาตรงนี้เลยเทคนิคการสร้างเงินล้านตามแผนรายได้ มันมีแผ่นสีน้ำเงินกับแผ่นสีแดง ให้รู้ทั้งสองแผ่นอย่างละเอียด แต่ให้จับแผ่นนี้ นะครับให้จับแผ่นนี้ อันนี้ 1,000 PV ถูกไหมครับ ตัวนี้โปรเจกต์นี้ใช้ 1,000 PV นะฮะ มีเงื่อนไข นะครับมีเงื่อนไข 1,000 PV มีเงื่อนไขอันนี้ข้างนอกอ่านได้ไหม อ่านออกไหมตรงนี้
มองไม่เห็น
มันไม่ค่อยชัดใช่ไหมตรงนี้ชัดไหมอาจารย์หลอง
ตรงนี้ชัดแจ๋ว
ข้อ2อ่านว่าอะไรพี่หลองอ่านหน่อย
ถอดแว่นด้วย สร้างผังองค์กรสมาชิกรูปแบบสี่ชั้นลึก
4ชั้นเห็นไหมเนี่ยจำ 1,000 2 4ชั้นลึกแล้วก็ เข้า 7 to Success แล้วก็อะไรครับเข้า VR1 เรามาดูทีละข้อ <coughs> ข้อที่1 1,000 PV เทโลมิส 1,000 PV เทโลมิส1ผัง1ผังใช้31รหัส ถ้าคุณทำผังนี้แปลว่าคุณต้องการทั้ง Blue Diamond และ
รูบี้สตาร์
Ruby Star ทำพร้อมกัน ทำพร้อมกันเลยสมัครปุ๊บคุยตรงนี้ปุ๊บ ลงตรงนี้ทำตรงนี้เลย ไม่ต้องไปจับตัวอื่น คุยตรงนี้ก่อน เราต้องขายของดีที่สุดก่อนถูกไหม
ใช่
ถ้ามันไปไม่ไหวจริงๆโอเควะเกรดบีก็ขายจริงป่ะ
กาแฟก็เอาอยู่ดี
เกรดบีแล้วมันยังไม่เอาอีกเอาโอเค2กล่องกูก็ขาย bye bye เว้ยถูกป่ะ
ใช่
โอเคไม่ว่ากัน ไหนๆก็อย่ากลับบ้านมือเปล่าเลยดีวะ มันต้องมีอะไรติดไม้ติดมือนิดนึง นะ 1,000 PV ยึดเทโลมิสเป็นหลัก กี่กล่องครับ
8 แถม 3
8 แถม 3ไม่ขาย 7 ขาย 8 กล่องแถม 3 กล่อง ขาย 8 กล่อง3 แถมกล่องแล้วคุยให้ลูกค้าฟังว่า ถ้าคุณซื้ออย่างนี้มันเหลือแค่635 บาทเท่านั้น เราเล่านี้นะถ้าเพี้ยนไปก็ไปบวกลบคูณหารกันเองแล้วต่อมาอันนี้ราคาถูกแล้วคุณได้กำไรตรงนี้แล้วเนี่ย พูดง่ายๆ หักลบกบกันกำไรจากเทโลมิสที่คุณขายเนี่ยเท่ากับเงิน 7,000 บาทที่คุณลงทุนนี่แหละไม่งั้นลองหักดู หักลบกบกันดูเท่ากันกำไรเท่ากันเฉพาะตรงนี้ยังไม่มีโบนัสหักกำไรขายปลีกเอาเลยต่อมาตัวที่สอง สร้างผัง4ชั้น สร้างผัง4ชั้นมี31รหัส นับรหัสเราด้วย รหัสเหล่านี้ จะอยู่ที่ ตำแหน่ง Bronze Sil Gold Diamond หรือ Blue Diamond ต้องเปิดที่
Silver
Silver ก่อนต้องเปิดที่ 1,000 PV 8 แถม
3
3
ขายแพง
นะต้อง8เปิด8แถม3คุณจะอยู่ตำแหน่งไหนไม่เกี่ยวถ้าคุณจะทำโครงสร้างนี้ต้องเปิด8แถม3ก่อนเป็น Blue Diamond ก็ต้องเปิดจริงไม่จริง
จริง
ต้องเปิด8แถม3ก่อนเพราะเปิด8แถม3คุณสมบัติเปิดเลย ทำ ลงไปอีก30รหัส ไม่ใช่เราทำลงไป30รหัสหมายความว่าเราหาซ้ายกับขวาแล้วก็
เฮียน้องจ๋า
ทำความเข้าใจซ้ายกับขวาของเราไล่ลงไปทำงานกันเป็นทีมแล้วก็ภายใน60วันนี้คุณทำให้ได้30รหัส Blue Diamond และ Ruby Star ระยะเวลาเราได้มากกว่า ไม่60วันจริงไหม เราได้เวลาเพิ่มอีก60วันเราได้เวลาเพิ่มอีก30วันอันที่หนึ่ง
เดี๋ยวเย็นๆ
อันที่สอง เราได้จำนวน PV ต่ำกว่า ที่เราขึ้น Ruby ปกติหรือขึ้น Ruby กับ Blue Diamond ปกติเอาสองอย่างนั้นมารวมกันคุณจะต้องใช้คะแนนมากกว่าตรงนี้สามคุณได้ผัง network คุณได้ผัง network คุณได้ผังเครือข่ายธรรมชาติ
ตัวนี้นะ
ที่เกิดเป็นผังธุรกิจซึ่งจะส่งผลต่อการทำโบนัส auto run ทุกสัปดาห์ ฉะนั้นกลั้นใจตัดใจและทำผังนี้ ระดมคนเหล่านี้เข้าสู่ออฟฟิศแล้วคุยกับ upline ของเรา ทำงานเป็นทีมนะครับ อย่า โดดเดี่ยว
ไม่ละอาจารย์แล้วรหัสที่ขึ้น
ผู้น่ารัก
Blue Diamond อยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้ใช่ไหมต้องใช้รหัสนี้ใช่ไหมหรือไงอืม
ใช่ ครับถ้าทำผังนี้
อ่า
ต้องคือไม่ใช่ไม่ใช้ คุณสมบัติยังอยู่นะ
อ่า
เพียงแต่ว่าให้เปิดมาตามคุณสมบัตินี้แต่คุณสมบัติ
ให้เปิด อ่า
Blue Diamond ยังอยู่นะเพราะว่าเวลาคุณเป็น Blue Diamond คุณเปิดผังนี้เงินมันเข้าเยอะกว่า นึกออกไหม
นึกออก
เพราะเราเป็น Blue Diamond อยู่นะครับ อ้าว ตรงไหนอีกนอกเหนือจากตรงนี้คุณได้ผังธุรกิจตรงนี้สำคัญครับ เพราะว่าเวลาเราทำธุรกิจ Perfect Life เนี่ย บริษัทจะบอกว่าแนะนำติดตัว ถูกไหมครับ พอแนะนำติดตัวซ้าย5คนขวา5คนต่อไปเราก็แนะนำติดตัวอีกเรื่อยๆจริงไหม พอแล้วเราแนะนำติดตัวมากขึ้นมากขึ้นปรากฏว่าซ้ายกับขวาเรามีโตไปหนึ่งข้าง จริงไหมครับ ฉะนั้นคุณจึงต้องแก้ ซึ่งผังนี้เอามาแก้โตครับโรคเท้าช้างด้วย ถ้าคุณเดินหน้าทำผังลักษณะแบบนี้ลงไป โดยให้มีการสปอนเซอร์1แตก2ไล่ลงไปลูกหลานเหลนหลวนลงไปให้ครบ4ชั้นตามโครงสร้างนี้ รับรองได้แก้โรคเท้าช้างได้แน่นอน พี่พร
อ่า เข้าใจ
<laughs> น่ารักมากพี่พรเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
คือถ้าพี่พรเข้าใจคนอื่นผมไม่ห่วงนะครับ ไม่ใช่ว่าพี่พรไม่ฉลาดนะพี่พรอายุมากนะยังรับสารได้ขนาดนี้พวกคุณอายุ น้อยกว่าพี่พรครึ่งรอบไม่ใช่ครึ่งรอบ ครึ่งศตวรรษ ก็ต้องรับสารได้มากกว่าพี่พรจริงไหม
จริง
เดี๋ยวตั้งเป็นประธานเลยพี่ปอน
อ่ะ เรามาดูตรงนี้อีกนะครับเรามาดูตรงนี้อีก อันนี้ผมให้ดูตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วผมจะให้คุณดูผังนี่นะเอาไปดูผัง ของเราครับนี่ เห็นไหม ตอนนี้ ในห้อง Telomeres Life Contest ของโค้ชปอมมี่ย้ำนะย้ำหนาย้ำแล้วย้ำอีกนี่เป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วถ้ามันเกิดระเบิดตูมขึ้นมาณจุดใดจุดหนึ่งนะครับคุณรู้ไหมครับว่า <coughs> ความฝันของ Perfect Life ในปีนี้ฝันว่า เราจะทำ1 ล้านกล่อง คุณเคยได้ยินความฝันนี้ไหม เคยอ่านเจอไหมครับ
อย่างนี้
คุณเคยอ่านเจอคุณอยากมีส่วนร่วมกับความฝันนี้ไหม
อยาก
อยากเป็นส่วนหนึ่งของ1 ล้านกล่องของ Perfect Life ไหม
อยาก
คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณสามารถ ผลักดันร่วมผลักดัน1 ล้านกล่องกับ Perfect Life อะไรจะเกิดขึ้นบ้างแน่ๆเลยคือเงินในกระเป๋าคุณเต็มกระเป๋าอันที่หนึ่ง อันที่สองคุณเป็นบุคคลรุ่นประวัติศาสตร์ อย่าเพิ่งภูมิใจเฉพาะมิส วาเลนไทน์เท่านั้น สิ่งที่น่าภูมิใจกว่าเนี่ยคือสิ่งที่รอเราอยู่แต่มิสวาเลนไทน์เนี่ย เป็นพลังกระตุ้นให้เราขับเคลื่อน แค่นี้นะ ขิงเหลือเกิน คุณไม่ได้ขิงหรอกอ้าวคุณจะขิง ไอ้นั่นมันก็น้ำตาไหลแล้วเมื่อวาน
ท่านครับ
เมื่อวานมันน้ำตาท่วมร้านอาหารเลย ผมกลัวลงไปเป็นราวร้องไห้ข้างล่างอีก
วันนี้เกือบจะไม่ได้มาเลยว่ะ
เดี๋ยวก็ได้ครับไงพี่
เดี๋ยวใน1 ล้านกล่องเนี่ยผมขอปีนี้10,000 กล่อง
เอาปรบมือให้พี่เขาหน่อย
ผมได้ติดท่านคนนี้
แบ่งกันนะแบ่งกันนะ
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
ผมชื่ออริยะ
พี่อริยะเหรอ
ชื่อมีด้วยนะ
ใครแนะนำมาคะ
คือ อย่าประมาทความฝันของคุณอริยะนะ
ฝันให้ไกลไปให้ถึง
อย่าประมาทความฝันนี้นะครับ ความฝันนี้เนี่ยแกน่าจะมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน ที่จะมีแผนที่จะผลักดันเพราะแกถ้าทำได้ 10,000 กล่องเกิดอะไรขึ้น
10 คน
คุณคูณสิ10,000 กล่องคูณด้วย150 PV ไง นั่นน่ะเงิน
ผมได้เงินเท่าไหร่ได้10,000 กล่องปีนี้
เดี๋ยว พี่อริยะ เดี๋ยวให้ผมเสร็จตรงนี้นะเดี๋ยวตอบถ้าตอบตรงนี้เดี๋ยวนอนไม่หลับกันทั้งหมดเนี่ย พี่เป็นบาปเป็นกรรมอีก มาดูกันต่อคุณเห็นไหมครับว่า ถ้าเราดูผังนี้คุณคือผมอยากให้คุณเอาไปถ่าย เป็นบอร์ดติดไว้ที่หัวนอนเลยข้างฝาประตูบ้านห้องส้วมห้องน้ำฝารถทุกที่เลยเนี่ยผังเนี่ยติดเลย
ตรงนี้พีระมิดอีก
หนึ่ง
ติดเลยครับพี่พร
แปด
ทำนะ
พี่พรอีกแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าพี่พรทำพวกคุณทำแน่นอน
ใช่
ผมมั่นใจ
พี่พรทำไหม
แต่ถ้าพี่พรไม่ทำผมว่าพวกคุณไม่ทำอยู่แล้ว
พี่พรมาทำพี่พรมาท
ถ้าพี่พรว่าผมทำพวกคุณทำแน่ๆ นะครับ คืออย่างนี้ทำไมต้องทำถึงขนาดนั้น ความคลั่งไคล้เนี่ยมันมีพลังครับ เมื่อคุณคลั่งไคล้สิ่งใดคุณจะได้สิ่งนั้นมาเพราะคุณจะหาวิธีให้ได้มันมา เหมือนคุณรักใครบางคน เคยมีความรักไหมครับ สมัยผมคลั่งไคล้คุณนราวดีเนี่ย อันนี้เล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังไม่ได้ขิงนะเว้ย เดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์ได้ขิงเพื่อนอีกแล้ว คือ สมัยที่ผมอินกับเขาเนี่ยผมเข้าทางแม่ ผมพิชิตใจแม่เขาสำเร็จ ส่วนเขาเนี่ยไม่ชอบผมหรอกตอนเริ่มต้น แต่ในที่สุดแม่เขาจะล่อมจนเขาเนี่ย มาทางผมจนได้นะแล้วเราก็ได้แต่งงานกัน ผมแผนสูงครับ
แผนเดียวกับผม
ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะ คือคุณดูเลยว่าเหนือจาก การทำให้บรรลุความฝันส่วนตัว คือการมีรายได้ทุกสัปดาห์ การมีรายได้ สัปดาห์ละหมื่น หรือสัปดาห์ละแสนหรือเดือนละล้านบาท ผมเชื่อว่า ทุกคนอยากเห็น Perfect Life ขึ้นไปติด top 10 แล้วการจะติด top 10 ของ Perfect Life ตอนนี้โอกาสอยู่ในมือเราแล้ว คือเทโลมิสครับ ถ้าเรามุ่งไปที่กาแฟไปได้ถึงไหม เพราะอะไร กาแฟมีทุกบริษัท มีอยู่เป็นพันกล่องพันยี่ห้อ มาเสนอลูกค้ากลุ่มนี้คนนี้คนเดียวกันนี้ไม่รู้จะซื้อของใครมั่งเต็มหลังบ้านไปหมดทุกยี่ห้อมีของเราอยู่ด้วยในนั้น มีของเราอยู่ด้วยแล้วก็มีอีกทุกๆยี่ห้อกูกินไม่หวานไม่ไหวแล้วกินไม่อยากมันเยอะ แต่ถ้าพูดถึงเทโลมิส ลูกค้าใหม่ก็ยังไม่มี ลูกค้าเก่าก็ยังไม่มี อันดับแรกอันดับที่หนึ่ง คลื่นลูกที่หนึ่งที่คุณจะโปรยไปหาคือลูกค้าเก่าของคุณทุกคนคุณต้องคุยเทโลมิสก่อน เพราะอะไร กาแฟไม่ต้องคุยแล้วผลักหัวไว้มันก็ซื้อ จริงไหมพี่พรมึงอย่าซื้อ มันก็ซื้อจริงไหมพี่พร
ใช่ มันถูกไง
ปวดใจเหลือเกิน มันถูก ฉะนั้นห้ามไว้มันก็ซื้อนั่นคือกาแฟฉะนั้นเนี่ยพี่น้องที่รัก ทุกท่าน เทโลมิสเทโลมิสเทโลมิสให้ลูกค้าเก่าให้หมดก่อนตอนนี้คุณมีลูกค้าเก่าอยู่ไหนโทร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 ทานเทโลมิสด้วยกันเป็นไงริ้วรอยยุบลงไหมโน่นนี่นั่นเข้าไปถามข้อมูลตรงนี้ดึงข้อมูลออกมา คือลูกที่สองเข้าหากลุ่มเป้าหมายใหม่ เข้าหากลุ่มเป้าหมายใหม่อยากแก่อยากลดริ้วรอยกลุ่มที่ชอบทำศัลยกรรมกลุ่มที่ทำโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์กลุ่มพวกนี้เข้าไปหาเลยนี่คือกลุ่มที่สองที่คุณจะได้ขายแน่ๆกลุ่มที่สาม คือกลุ่มลูกค้าคลื่นลูกใหม่ กลุ่มลูกค้าคลื่นลูกใหม่เนี่ยคือคนรุ่นใหม่เลย คนรุ่นใหม่ซึ่งอยากจะทำการตลาด network กับสินค้าที่มีระดับแบบเทโลมิส เทโลมิสเป็นงานวิจัยของดร.สามคน ดร.อลิซาเบธแบล็คเบิร์นดร.แครอลแล้วก็ดร.แจ็ค ร่วมกันวิจัยจนได้รางวัลโนเบลว่าเทโลมิส ช่วยให้เทโลเมียร์ แข็งแรง และช่วยไม่ให้เราไม่แก่ นี่ครับคือผังที่จะทำธุรกิจ เอาผังนี้ จับผังนี้ทำได้ไหมของดร.สามคน ดร.อลิซาเบธแบล็คเบิร์นดร.แครอลแล้วก็ดร.แจ็ค ร่วมกันวิจัยจนได้รางวัลโนเบลว่าเทโลเมียส ช่วยให้เทโลเมียร์ แข็งแรง และช่วยไม่ให้เราไม่แก่ นี่ครับคือผังที่จะทำธุรกิจ เอาผังนี้ จับผังนี้ทำได้ไหมของด็อกเตอร์3คน มันอยู่กับคุณอยู่เสมอเนี่ยอยู่ในสมุดบันทึกของคุณด้วยเลยนะครับ แล้วคุณก็ทำความเข้าใจเงื่อนไขของมัน นั่งวิเคราะห์ดีๆกับทีมงานคุณ upline คุณผู้นำคุณวิเคราะห์คุยกันดีๆหลังจากที่คุณทำสำเร็จหนึ่งผังแล้วเนี่ย อะไรเกิดขึ้นมา แต่ละคนเนี่ยจะไฟลุกตามเป็นแถวเลย มันจุดติดแล้วไง พี่พร
จ้า
พี่พรบอกขิงกูจังเลย กูไม่มาแล้วพรุ่งนี้ สนุกนะพี่พรนะ
ยังไงก็มา
รักเรารักกันก็ต้องเป็นแบบนี้
ยังไงก็มา
คืออยากจะบอกคุณว่า ถ้ามันเกิดหนึ่งผังแล้วเนี่ยผัง ที่สองผังที่สามผังที่สี่ผังที่ห้าผังที่หกผังที่เจ็ดมันจะกระทุ้งกันขึ้นเป็นขยงเลยทีนี้คุณจะต้านไม่อยู่ละ มันกลายเป็นโมเมนตัมของธุรกิจมันกลายเป็นพลังของเครือข่ายครับ มันเกิดเป็นพลังของเครือข่าย ฉะนั้นเนี่ย ตำแหน่งทุกตำแหน่งมันจะไหลมาเหมือนสายน้ำ ต่อให้ Perfect Life มีโรงงานผลิตสูตรก็ผลิตไม่ทัน แล้ว1 ล้านกล่องเนี่ยจะอยู่ในมือพวกเรา ฉะนั้นเราไม่ได้แค่ฝัน ว่าเราต้องการจะมีรถมีบ้านหรือมีเงินสัก1 ล้านบาทต่อเดือนหรือต่อปีก็ตาม แต่เราจะมีความฝันร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งว่าเราจะร่วมกันผลักดันให้ได้1 ล้านกล่องในปีนี้ ทีนี้คุณลองดู หนึ่งโครงสร้างเนี่ย มันมี341กล่อง หนึ่งโครงสร้างนี้ ได้341กล่อง มันต้องการแค่2,940อ่ะแล้วๆนั่นแหละประมาณ 2,900 เศษโครงสร้าง 2,900 กว่าโครงสร้างเท่านั้นเองเราก็จะครบ1 ล้านกล่องอันนี้คือความฝันในภาพรวมของ Perfect Life